กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพบกันที่เก่าครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับกะห่างหายไปประมาณมือสองมือครับประมาณ3 มื้อ2 มื้อครับพี่น้องครับ ไปก็เลยบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไปว่านแหครับเมื่อวานนี้ก็ไปว่านแหเมื่อก่อนก็ ลงหนองครับ ลง ห้วยครับพี่น้องครับเพิ่น หลอกของใหม่ ปลาเข้าไปอยู่ในหันครับทั้งปลาขาวปลานิลโอ้มีทุกปลาครับ บ่ได้ ถึงสิบ่มีผู้ใดทายเห็นน้ำครับพี่น้องครับทั้งไปวานโอ้เมื่อวานนี่ก็ สนั่นหวั่นไหวครับโอ้หาปลานี่ว่ามันบุญครับเมื่อวานนี่คนไปหาครับมา ก็เลยได้มาก็เลยจัดเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวครับ เส้น เล็กครับมื้อนี้ <laughs> โอ้บ่ได้กินโดนก็คืออยากครับ เลยว่า กินมาเบิดแล้วก็เอากิน ก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะครับพี่น้องครับพอดีคืออยากก็เลยจัดเลยครับ กะปิคือเก่ากับผัก โอ้ นี่ ได้พริกกีมาพร้อมครับผู้ใดบ่มักพริกกีก็พริกดิบครับแบบนี้เลย มา โอ้ เส้นเล็กเนื้อเปื่อยครับ นี่ล่ะ <laughs> สีอาจสิเป็นจั่งซี้เด้อครับนี่ โอ้ย แม่นบ่ล่ะครับ เห็นแบบนี้นึกว่าบ่เผ็ด <laughs> ปรุงมา ทั้งพริกเผาพริกป่นครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยแดงครับ ถ้าอยากได้แดงๆอ่ะ ใส่น้ำพริกเผาครับ ถ้ากินพวกก๋วยเตี๋ยวนี่บ่มีอ่ะ ใบโหระพาเนี่ยบ่แซ่บครับ กะปิ ผักสลัดกรอบครับ วันนี้ก็ได้ทั้งปลาคอปลาดุก เอามาย่างครับ จะได้บ่มีคนไทยครับ มื้อหน้าเทื่อหน้าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็อยากกินแนวง่ายๆครับ โอ้ เผ็ดละ เมื่อเช้านี้ไปใส่ตุ้มกบพี่น้องครับ เมื่อคืนเนี่ย ไปกบสองตัว ง่าบ่ดีครับ ออกเบิดทั้งสอง โอ้ย เสียดายครับ มื้อนี้ว่าจะไปแก้มือใหม่อยู่ครับ น้ำไฮ่นามันเริ่มขอนแล้วครับ ปลาขอนเริ่มท่อน กบก็เริ่มมากินครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวอ่าวงามอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด ตัวรุ่นแก้วครับ ออกทั้งสองตัว โอ้ย เสียดายว่าซั่นครับ ปลาเข็งก็หายากครับ มีแต่คนไปซ่อนเอา ผมไปซ่อนเมื่อวานเนี่ย โอ้ย นึกว่าสิมี บ่ได้มีสามตัวนะครับ โอ้ย ทีเด็ดอยู่ที่เนื้อเปื่อยครับ <laughs> นี่ มื้อหน้าได้กบมาเดี๋ยวผมอ่อมกบครับ <laughs> หาวัตถุดิบยังบ่ได้ ปีนี้ก็ผมก็สิว่ากบหลายอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ก็เพิ่นพอได้กินอยู่ครับ แล้วบ่ได้ไปใส่คือเพิ่นคือ ปลาเค็งบ่มี โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ บ่แม่นร้อนน้ำก๋วยเตี๋ยวเดะครับ <laughs> ร้อนแดด ฝนบ่ตกนี่แม่นร้อนโลดครับ ฝนก็ออกแล้วล่ะครับบ่มีแล้วล่ะผมว่า เมื่อวานฟ้าร้องเทื่อหนึ่งบ่ครับ <laughs> มื้อนี้ก็ เพิ่งได้กินเส้นเล็ก กินเส้นมาม่าเบื่อแล้วครับ ซุเทื่อก็มีแต่กินเส้นมาม่าเนาะครับ เบิ่งสีสันนึกว่าสิบ่เผ็ดผมว่าสิใส่พริกป่นล่ะ โอ้บัดใด มันเผ็ดอยู่ครับ ทั้งใส่พริกผงพริกผง <laughs> พริกผงกับพริกป่นครับ พริกผงกับพริกเผา โอ้กินแล้ว เนื้อติดมัน แซ่บ นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> หลังจากหายหน้าหายตากันไปเนาะครับ บ่ได้ลงคลิป ผมก็ว่าจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่ เบิ่งลากเอาปลาขาวครับโอ้เมื่อวานเนี่ย หาตากล้องบ่เห็นครับ ถ้าผมบ่ได้ลงนี่ผมก็สิถ่ายอยู่ครับอันนี้ผมก็ ลงเล่นนำเพิ่นเนาะครับ โกโปร แบตก็บ่มี มันสิเอาสายลุยครับ โกโปรบ่มีแบตครับ <laughs> โอ้บ่พร้อมจักอย่างครับเมื่อวานเนี่ย น้ำเข้มข้นดี เสียอย่างเดียวครับอากาศร้อน โอ้ร้อนหลายครับ มื้อนี้ก็ได้อยู่ห่มม่วงครับ ไปอยู่ห่มม่วง อยู่ห่มต้นไม้ก็พออยู่อยู่ครับ ว่าหม้องอื่นบ่เป็นตาอยู่ เหงื่อก็ไหลอยู่ครับ โอ้แซ่บครับ โอ้ อิ่มครับพี่น้องครับ พอกิน บ่หลายบ่เหลือครับ ปลาเค็งกะ ผมมาเอามากะประมาณได้10 ตุ่ม 10 ตุ่ม12 ตุ่มครับประมาณได้อยู่ เพราะว่าเมื่อวานนี่กะไปหามาเติมละกับมื้อเช้านี้พอได้เติมกัน กะสิไปหาอีกอยู่ครับ พอได้ใส่นำเพิ่น <laughs> โอ้ นักตุ้มมากบนี่ออกล่าหลายครับ บ้านผม มีผู้ใดก็มีแต่ใส่กบ ปีนี้ก็คือสิหลายอยู่ เพราะว่าตอนดำนาก็ลูกอ๊อดหลายครับ กบก็เริ่มเข้าแล้ว ผมทดลองไปเบิ่ง ได้เจ็ดแปดหลัง งาบ่ดีครับ กบออก เอาครับพี่น้องครับ ถ้าผมไปใส่ปลาไหลมื้อแลง ไปใส่ตุ้มกบมื้อแลง ผมก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ก็ลางเทื่อคลิปหน้าก็สิบ่ได้กินครับ ผมสิไปหาใส่ตุ้มปลาไหลกับบ่าวเปียกครับ ตุ้มกบ <laughs> บ่ผิด หาแต่ปลาไหลหลาย บ่ผิด ผมก็สิไปใส่ตุ้มกบครับพี่น้องครับ กับไปนำบ่าวเปียกมื้อแลงครับ ก็สิลง บ่ลงช่องบ่าวเปียกอะ บ่าวเปียกไทบ้านบอนครับ ก็ลงช่องผมครับพี่น้องครับ เอาฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ สองช่องนี้ ทั้งบ่าวเปียกไทบ้านบอนครับ กับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ ทั้งเฟซบุ๊กทั้งยูทูบครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ